สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวการใช้งานของไอตัว Samsung Galaxy A02 นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 2,999 บาทเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าช่วงนี้ Samsung คือดุมากเพื่อนๆ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยตัว A12 นะฮะ A02s เนี่ยทาง Samsung เขาก็จัดสเปคมาแบบที่ไม่เคยจัดให้มาก่อนนะครับเช่นเดียวกันกับตัว Samsung A02 ตัวนี้ก็เป็นมือถือสมาร์ทโฟนที่ราคาประหยัดนะฮะ ถ้าใครจะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้แล้วก็เหมาะมากๆเพื่อนๆ เนื่องจากศูนย์บริการของ Samsung เนี่ยมีครอบคลุมแทบจะบอกได้ว่าเกือบจะทุกจังหวัดเลยนะ ถ้าใครยังไม่รู้จักสเปคเจ้าตัว Samsung Galaxy A02 เดี๋ยวมาดูคลิปรีวิวฉบับเต็มคลิปนี้กันได้เลยครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ใหญ่พามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ภายในกล่องเนี่ยอย่างแรกนะฮะ กล่องเล็กตัวนี้ไม่มีเคสแถมมาให้นะ จะมีเฉพาะเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าให้มาแบบครบครันเลยนะครับ นั่นก็คือตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะฮะ ตัวนี้มีมาให้ ซึ่งการจ่ายไฟของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ 5 โวลต์ 1.55A นะครับ ตัวนี้การจ่ายไฟก็อาจจะช้าไปสักหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็สาย USB นะครับ ตัวนี้พอร์ตเป็น Micro USB นะ ต้องบอกไว้ก่อนยังไม่ใช่ Type C นะครับ กับ rate ราคานี้ มีหูฟังมาให้ ตัวนี้มีหูฟังมาให้ด้วย คือถ้าเป็นแบรนด์อื่นนี่คือเขาไม่ให้แล้วนะ แต่ว่า Samsung ช่วงหลังมาเนี่ย คือให้มาเกือบจะทุกรุ่นเลยนะสำหรับหูฟัง ขาดไปก็แต่เคสนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปซื้อเคสเพิ่มเติมเนาะ ตัวเครื่องเป็นยังไง มีฟิล์มหรือเปล่า ตัวเครื่องก็ไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องซื้อเคสกับฟิล์มเพิ่มเติมนะครับ มาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ A02 เนี่ยการดีไซน์ด้านหลังของเขาจะเป็นลักษณะงานด้านนะครับ แล้วก็จะมีการเซาะร่องเล็กๆทั่วฝาหลังไปหมดเลย เป็นแนวเฉียงประมาณนี้เพื่อนๆ ข้อดีของงานด้านก็คือเวลาที่เราจับเนี่ยมันไม่เป็นรอยนิ้วมือนั่นเอง ข้อดีของเขาก็มีนะ เพียงแต่ว่าความพรีเมียมความหรูหราอะไรเนี่ยมันก็อาจจะดูลดลงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกับ rate ราคานี้ Samsung ก็จะทำเป็นพวกงานด้านอยู่แล้ว การดีไซน์ก็คล้ายๆกันเลยกับตัว A01 Core นะครับ ดีไซน์กล้องเนี่ยด้านหลังมีมาให้ใช้งาน 2 ตัวเพื่อนๆด้านล่างเป็นแฟลช LED เนาะมาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันบ้างนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนะฮะฝั่งซ้ายมือสุดจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 เนาะตามมาด้วยไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็นพอร์ต Micro USB นะครับเพื่อนๆตามมาด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ด้านบนไมค์ตัดเสียงรบกวนไม่มีนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตนะครับ นั่นก็คือ 2 ซิมนาโนบวกกับอีก 1 Memory Card นั่นเอง ส่วนขนาดของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ย A02 ตัวนี้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 206 กรัมนะครับ ความหนาก็ประมาณ 9.1 มิลลิเมตรประมาณนี้เพื่อนๆอาจจะมีความหนาสักหน่อยเนาะมาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันเพื่อนๆขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอนะครับ A02 ตัวนี้ชนิดของหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ PLS LCD นะครับสีสันจะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity V นะครับ เว้นติ่งกล้องตรงกลางแบบนี้ ส่วนขนาดของหน้าจอนะฮะอยู่ที่ 6.5 นิ้วเพื่อนๆเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลยนะ ส่วนความละเอียดหน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับเพื่อนๆสามารถดูพวก YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p รุ่นนี้แปลกนะ พี่ใหญ่ถือว่ามันสู้แสงได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ เคยไปถือกลางแดดอยู่ต้องบอกว่า เอ้ย ตัวนี้หน้าจอถือว่าทำได้ดีเกินคาดนะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นการดู YouTube ดูคอนเทนต์ต่างๆ ภายในอาคารเนี่ยต้องบอกว่าสีสันสว่างค่อนข้างดีเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเร่งแสงโชว์ให้ดูหน่อยละกันนะครับเพื่อนๆ สีที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะฮะ แสงนี่คือยังเร่งไม่ได้สุดเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเร่งแสงจนสุดให้ดูแล้วกัน ปึ๊บนะฮะ โอ้โห <laughs> จ้ามากนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าเฮ้ยรุ่นนี้จอมันคือว่ามันสู้แสงได้ดีเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตลดแสงขึ้นมาหน่อย เอาสักประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ เจ้าตัว A02 ตัวนี้นะฮะ เวลาที่เพื่อนๆไปอยู่กลางแจ้ง กลางแดดเนี่ย เขามีฟังก์ชันที่แบบว่าเพิ่มแสงขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะ เดี๋ยวพี่ใหญ่เปิดมาให้ดูแล้วกันนะครับ เข้ามาที่เมนูจอภาพนะครับ แล้วมันก็จะมีโหมดกลางแจ้ง นี่โหมดกลางแจ้งตัวนี้นะฮะ เวลาที่เพื่อนๆปรับแสงสว่างไปจนสุดแล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือปรับสุดแล้วนะ แต่ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆใช้งานในส่วนของโหมดกลางแจ้งนะฮะ มันจะปรับแสงสว่างให้ได้มากกว่านี้อีก พี่เอกเปิดให้ดูเลยแล้วกัน ปึ้ง นี่นะฮะ สว่างมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าโหมดนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆใช้งานเป็นเวลา 15 นาทีเนี่ย มันจะปิดให้อัตโนมัตินะ เนื่องจากว่ามันกินแบตเตอรี่นั่นเอง เพราะว่าใช้แสงหน้าจอค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปแล้วกันนะฮะสำหรับรุ่นนี้ที่มีฟังก์ชันนี้มาให้เราใช้งานนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของฟิลเตอร์แสงสีฟ้ามาให้เราใช้งานด้วย เผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะแสบตานะฮะเล่นมือถืออะไรแบบเนี้ยก็ใช้ฟิลเตอร์แสงสีฟ้าได้ หรือถ้าใครนะฮะรู้สึกว่ายังไม่ถนอมสายตามากเพียงพอเพื่อนๆก็สามารถใช้งานในส่วนของโหมดมืดได้เช่นเดียวกันนะครับโหมดมืดก็จะช่วยถนอมสายตาได้ดีมากๆเลยฟังก์ชันนี้ก็มีมาให้ใช้งานนะปกติแล้วเนี่ยในราคาไม่เกิน 3,000 บาท Samsung จะไม่ค่อยให้ในส่วนของธีมสีมืดแบบนี้มาให้เราใช้ในส่วนของการเล่น Facebook นะฮะตัวนี้อัตรา refresh rate ของหน้าจอจะอยู่ที่ 60 Hz นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอรรถรสในการไถฟีดข่าวเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับ normal normal เนาะมันอาจจะไม่ดูเนียนตาเท่าไหร่แต่เพื่อนต้องดูดิว่ารุ่นนี้มันราคาแค่ 2999 เท่านั้นมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ถามหาว่ารุ่นนี้มันสามารถที่จะเล่น2หน้าจอได้ไหมตัวนี้เล่น2หน้าจอไม่ได้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าอยากจะเล่น2หน้าจอได้อาจจะต้องไปตัว A02s หรืออาจจะเป็นตัว A12 ประมาณนี้เพื่อนๆแล้วก็มีหลายๆคนนะฮะที่มาถามวิธีการแคปหน้าจอนะฮะ A02 ตัวนี้วิธีแคปหน้าจอคือเพื่อนๆจะต้องกดปุ่ม volume ลบแล้วก็กดปุ่ม power พร้อมกันนะรุ่นนี้ไม่สามารถปัดหน้าจอเพื่อแคปนะฮะรุ่นนี้ต้องใช้วิธีการกด 1 2 3เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่คือวิธีการแคปหน้าจอนะครับในส่วนของ CPU นะครับรุ่นนี้เข้ามาพร้อมกับ MTK 6739 นะครับเพื่อนๆ Clock Speed จะอยู่ที่ 1.5 GHz การ์ดจอจะเป็น Power VR GE 8100 ในเรื่องของ CPU เนี่ยบอกตามตรงนะว่ารุ่นนี้นะฮะอาจจะยังไม่เหมาะกับพวกที่แบบว่าเน้นในเรื่องของเกมนะเพราะว่าการทำงานเนี่ยจะเป็นแบบ Quad Core นั่นเองถ้าใครจะเน้นในเรื่องของเกมนะฮะบอกกันเลยว่าคุณไปตัว A12 น่าจะโอเคมากกว่าตัวนี้เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะฮะสายโซเชียลดูหนังฟังเพลงเล่นไลน์ดู YouTube นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของเกมพี่ใหญ่จะไม่ได้ test เจ้าตัวนี้นะบอกตรงเลยว่าตัวนี้เหมาะกับการใช้งานทั่วไปซะมากกว่าต่อมานะฮะจะเป็นในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้เขามาพร้อมกับ Android 10 เพื่อนๆแล้วก็มีการครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน 2.5 นะครับในส่วนของ RAM กับ ROM รุ่นนี้นะฮะก็มาพร้อมกับ RAM 3 ROM 32 เลยเพื่อนๆปกติแล้วเท่าที่เราเห็น Samsung ทำมาใน rate ราคาไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยจะอยู่ประมาณ RAM 2 ROM 16 หรือถ้าดีจริงๆเนี่ยจะเป็นตัว RAM 2 ROM 32 ประมาณนี้ไม่เคยเกินนี้เลยแต่ว่ารอบนี้เขาให้ RAM มาถึง 3 นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้พี่เขาดุจริงๆถ้าเผื่อว่า ROM 32 กิกไม่เพียงพอนะฮะเพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมได้ซึ่งรุ่นนี้รองรับ micro SD card ได้สูงสุดถึง1 เทราไบต์เลยโหยรองรับได้เยอะมากๆ ROM 32 เนี่ยมันเหลือพื้นที่การใช้งานจริงๆนะฮะเปิดเครื่องมาเนี่ยเหลือประมาณ 21 กิกกว่าๆประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้พี่ใหญ่ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโหลดโปรแกรมมาบ้างแล้วนะฮะณเวลานี้จะเหลืออยู่ประมาณ 19 กิกกว่าๆยังไงก็น่าจะได้ซื้อ micro SD card ใส่อยู่แล้วเพื่อนๆในส่วนของกล้องหน้านะครับรุ่นนี้ความละเอียดจะอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ในส่วนของเมนูฟังก์ชันการถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าเนี่ยฟังก์ชันอาจจะไม่ได้มีเยอะมากมายเพื่อนๆก็จะมีการหน่วงเวลาการปรับอัตราส่วนของหน้าจอนะครับแล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้เราใช้งานในส่วนของโหมด Beauty นี่คือไม่มีนะ <laughs> รุ่นนี้ไม่มีโหมด Beauty สำหรับโหมดกล้องหน้านะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับเพื่อนๆตัวแรกเลยเนี่ยเป็นกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.9 ตัวที่ 2 จะเป็นเลนส์ macro นะฮะก็เอาไว้ถ่ายระยะใกล้ๆ 3-5 เซนติเมตรประมาณนี้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 ในส่วนของกล้องหลักเนี่ยเท่าที่ไปลอง test มานะถ้าเป็นการถ่ายบุคคลเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะเป็นออกแนวหน้าสดนะครับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังของรุ่น A02 ไม่มีโหมด Beauty นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราถ่ายนะฮะอาจจะต้องเอารูปภาพของเราเนี่ยไปเข้าโปรแกรมตกแต่งภาพตกแต่งผิวหน้าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะต้องได้เอาเข้าไปอีกโปรแกรมหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนิดหน่อยนะเพราะว่าไม่มีโหมด Beauty มาใช้งานแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นการถ่ายวิวทิวทัศน์อะไรแบบนี้บอกก็เลยว่าความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนี่คือเหลือใช้อย่างแน่นอนสีสันที่ได้มาค่อนข้างเหมือนจริงนะครับจะเป็นออกแนวเหมือนจริงเนาะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะฮะพี่ใหญ่ไป test มาให้ดูเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสีสันความสว่างอะไรแบบเนี้ยถือว่าเอาไปใช้งานต่อได้แบบสบายๆเลยเพื่อนๆส่วนเลนส์ macro นะฮะตามที่พี่ใหญ่ได้ไป test มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าความละเอียด 2 ล้านพิกเซลถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะระยะทำการ 3-5 เซนติเมตรพี่ใหญ่ก็ไปลองถ่ายดอกไม้นะครับถ่ายเหรียญอะไรแบบเนี้ยถือว่ารายละเอียดความคมชัดเนี่ยโอเคเลยแหละ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ A02 เนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate ทั้งวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็วิดีโอกล้องหลังด้วย สีสันความคมชัดก็ถือว่าหายห่วงเพื่อนๆค่อนข้างที่จะชัดเจนดีนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะได้โหมด Beauty ระหว่างการถ่ายวิดีโอไปด้วยตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะเพราะว่าไม่มีโหมด Beauty มาใช้งานนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือเวลาเดินมันมีอาการสั่นนะครับสำหรับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอาการสั่นก็จะมีเพียงพอสมควร <laughs> มันก็จะเป็นโยกเยกโยกเยกหน่อยกับเรทราคานี้ไม่ต้องคาดหวังในเรื่องของงานวิดีโอเลยเพื่อนถ้าเราจะใช้ในเรื่องของงานวิดีโอจริงๆนะฮะเงินเราไม่เยอะซื้อได้เฉพาะรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นการยืนนะครับแล้วก็แพน แบบเนี้ยถือว่าพอได้นะครับวิดีโอก็ค่อนข้างที่จะ smooth ดีนิ่งดีแต่ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้วิดีโอในการถ่ายแบบเดินไปด้วยอะไรแบบเนี้ยอาจจะต้องมีไม้กันสั่นแล้วแหละเพราะว่าวิดีโอมันก็มีอาการสั่นอยู่เหมือนกันในส่วนของวิดีโอกล้องหน้านะครับข้อเสียของเขาก็คือเรื่องของความนิ่งนี่แหละเวลาเดินมีอาการสั่นแล้วก็มุมมองเนี่ยอาจจะเป็นแคบๆสักนิดนึงเอาเป็นว่าไปชมคลิปกันครับ ใช้วิดีโอ 1080p 30 frame rate นะครับ Samsung A02 นะ ในเรื่องของความนิ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นิ่งมากนะครับอาจจะมีอาการสั่นๆบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของในเรทราคานี้เนาะในเรื่องของงานวิดีโออาจจะไม่ได้นิ่งมากนะครับ โอเค <laughs> นี่คือระยะที่กางสุดแขนนะครับ มุมมองอาจจะเป็นแคบๆสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแพนไปรอบๆให้ดูละกัน นี่คือย้อนแสงนะครับ อาจจะเป็นจ้าๆสักหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต test การเดินลองดูนะฮะ เข้ามาภายในที่ร่มก็แล้วกันนะ เพราะว่าโอ้โหลมแรงมาก อาจจะมีอาการสั่นๆบ้างนะครับ ประมาณนี้ละกัน ในส่วนของการรองรับ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้แค่ 2.4 GHz เท่านั้นนะ Wi-Fi 5.0 ยังไม่รองรับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครจะเน้นในเรื่องของการอัปโหลดดาวน์โหลดรุ่นนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ถ้าบอกว่าคุณเป็นสายโซเชียลนะฮะ เล่นไลน์อย่างเดียวเล่นเฟซดูหนังอะไรแบบเนี้ย 2.4 ก็เพียงพอแล้วเพื่อนๆ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์บอกกันเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน เสียอย่างเดียวนะฮะ ตัวเครื่องมันไม่ได้รองรับชาร์จไวนะ มา test ลำโพงกันหน่อยนะฮะ ดูซิว่าลำโพงที่ตัว A02 เนี่ยเป็นไงกันบ้างนะฮะ แต่จากที่เบสได้ไปลอง test มาเปิดเพลงฟังอะไรแบบนี้นะ รู้สึกว่ามันเกินราคาอยู่เพื่อนๆนะ เสียงเบสอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะฮะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้ เสียงแซกเสียงแหลมอะไรแบบเนี้ย ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ มาชมกัน ไม่ได้ขี้เหร่นะเพื่อนนะ ถ้าเทียบกับราคา และนี่ก็คือรีวิวนะฮะ เจ้าตัวมือถือ Samsung Galaxy A02 นะครับ เป็นมือถือที่ราคาประหยัดมากๆเพื่อนๆ 2,999 บาทเท่านั้นเอง ถ้าจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ปู่ย่าตายายแล้วก็ เหมาะมากๆเพื่อนๆอะไรเนี่ยบอกได้เลยว่า Samsung เป็นแบรนด์ที่อะไรหาง่ายมากๆนะไม่ว่าคุณจะเข้าไปตามร้านตู้หรือแม้กระทั่งเข้าตามศูนย์เนี่ยบอกก็เลยว่าอะไรมีให้พร้อมบริการอย่างแน่นอนเทียมคานนะฮะสิทธิพิเศษจากทางGalaxy Gift อะไรแบบนี้เพื่อนๆสามารถซื้อพวกสินค้าต่างๆได้ส่วนลดอีกต่างหากนะ นี่คือข้อดีของ Samsung นะฮะที่แบรนด์อื่นๆไม่มีนะครับการรับประกันการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะรุ่นนี้นะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ